สวัสดีค่ะ MeihongTarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่แอบเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางท่านทราบแล้วนะคะว่าแม่หมอหายไปไหนนะคะ ค่ะก็หากคลิปนี้นะคะ แม่หมอเสียงอาจจะไม่เต็ม 100% นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้แม่หมออนุญาตใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่แมสอยู่นะคะ ยังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูร่างกายอยู่นะคะ อยู่ในช่วงของการกักตัวอยู่นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันนะคะสำหรับผู้ที่พบ Random ชุดนี้นะคะ พลังงานคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ ดูพลังงานคุณหน่อยนะคะ สี่ดาบ เมจิเชียน 10 ดาบ The Star The Sun ขออนุญาตหน่อยนะคะ พลังงานของผู้ที่พบ Random ชุดนี้นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้ มีความสามารถนะคะ ทำงานหลายๆด้านนะคะ อาจจะเก่งหลายด้าน ทำงานหลายๆอย่างนะคะ ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ มี infinity อยู่บนศีรษะนะคะ คุณชอบพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ คุณเป็นคนที่ร่าเริงสดใสนะคะ คุณมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์นะคะ มีออร่าหน้าตาดีก็ได้นะคะ หรือเป็นคนมีชื่อเสียงได้นะคะ บางท่านนะคะอาจจะเป็นคนที่คอยเยียวยาผู้คนได้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ คอยเยียวยาผู้คนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ มีความโดดเด่นนะคะ เป็นดาวเด่นได้นะคะ อาจจะถ้าเรียนอยู่ก็อาจจะเป็น ดาวเป็นเดือนอย่างนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นหรือทำงานอยู่ก็อาจจะเป็นคนที่สวย คนที่สวยคนที่หล่อในที่ทำงานก็ได้นะคะ คุณมีการหยุดนิ่งอะไรบางอย่างนะคะ สี่ดาบนะคะ อาจจะ เลิกติดต่อกัน เลิกพูดคุย หรือว่าเลิกปฏิสัมพันธ์กันนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนก็ได้ หรือความสัมพันธ์ระหว่างคนรักก็ได้นะคะ มีการหยุดนิ่งกันไป เลิกลากันไป ไม่พูดไม่คุยกันนะคะ แล้วก็มี10ดาบอยู่ตรงนี้นะคะ คุณมีความเสียใจในบางเรื่องบางราว อาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เหมือนโดน แทงข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ แทงข้างหลังเลยนะคะ ทะลุถึงข้างหน้าเลยนะคะ10ดาบนะคะ เจ็บปางตายนะคะ อาจจะผิดหวังเสียใจมากับความรักก็ได้นะคะ หรือว่าคุณ เสียใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่คุณอาจจะเคยทำเรื่องผิดพลาดลงไปก็ได้นะคะ ค่ะเรามาดูพลังงานผู้ที่มีความเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆนะคะ อย่างห่วงๆนะคะ ว่าเขามีพลังงานแบบไหน Seven of Pentacles Six of Wands King of Pentacles Justice King of Swords คนที่ แอบเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ เขาเป็นคนที่ มีความยุติธรรมนะคะ Justice นะคะ เขาเป็นคนที่มีความ ยุติธรรมและความยุติธรรมตัดสินอะไรแบบตรงไปตรงมานะคะ เป็นคน ดูซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ หรือบางท่านอาจจะเกิดในราศีตุลได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ ทางด้านจิตใจหรือ ทางด้านฐานะก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคนที่มีความมั่นคงด้านฐานะก็คือว่าเขาสร้างตัวสร้างตนได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ มี ธุรกิจของเขามีงานของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ Six of Wands นะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะ อีกในหนึ่งคือเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นใจนะคะทำอะไรก็มีความจริงจังนะคะ มักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานะคะ Seven of Pentacles นะคะ พลังงานเขาเหมือนเขาเฝ้ารออะไรบางอย่าง เขาอาจจะแอบมองมีความสนใจสิ่งนั้นอยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาคือเขาเป็น King of Swords นะคะ คือสิ่งที่แสดงออกมาคือมีความมีมาด มีความเป็นผู้นำ มีความมีอีโก้ จะแสดงส่วนที่เข้มแข็งออกให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าเขาเป็นคนที่มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็กล้าหาญ แต่ภายในใจของเขานะคะ แอบเฝ้ามองใครหรือว่ารอใครบางคนอยู่นะคะ คือสิ่งที่แสดงออกมานะคะ เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่รู้สึกเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาดูความรู้สึก ภายในใจของเขาคนนั้นนะคะ หรือลักษณะของคนที่เป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ Two of Pentacles 9ถ้วย The Hermit 3ถ้วย Ten of Pentacles เขาอาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานของคุณได้นะคะ3ถ้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนในสมัยเรียนประถมมัธยมได้นะคะ มีเป็นคนที่เคยอยู่ในแวดวงเดียวกันได้นะคะ เป็นเพื่อนของเพื่อนได้นะคะ หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ ก็จะเป็นคนที่มีความสนุกสนานเฮฮานะคะ เป็นคนตลกนะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังตั้งหน้าตั้งตา ทำงานหาเงินนะคะ เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะคะ10เหรียญกำลังปั๊มเงินอยู่เลยนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะคะ เขาเป็นคนดูมีเสน่ห์นะคะ มีถ้วยถึง9ถ้วยเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ มีความเป็นแม่นะคะ สามารถดูแลผู้อื่นนะคะ หรือว่าดูแลคนในครอบครัวของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ เขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่เหมือนเขากำลังแอบสืบแอบอยู่นะคะ หรือแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ แอบเฝ้ามองคุณอยู่ได้นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้พูดคุยกันแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ แต่เหมือนว่าเขาคนนี้ยังคงหวนคิดถึงความทรงจำระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ เหมือนคิดวนไปวนมานะคะ ถึงแม้ว่าคุณและเขาอาจจะ ไม่ได้เจอกันแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ มาดูฟังใจนะคะ เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ใจโทรมๆ 3 ดาบ เรื่องมหัศจรรย์ Ten of Cups อยู่อย่างเหงาเหงา ร่มสีเทา กรงทอง ฟังใจเขาคนนั้นที่แอบเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ เขารู้สึกว่า เขาขังตัวเองไว้ในกรงทองนะคะ เขาคิดมากคิดเยอะนะคะ เรื่องของคุณนะคะ เก็บไปคิดอยู่คนเดียวนะคะ เก็บเป็นความทุกข์ใจนะคะ เก็บเป็นเรื่องราวที่ฝังใจอยู่ในตัวของเขานะคะ คุณและเขา อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันนะคะ ใจโทรมๆนะคะ มีเรื่องที่เจ็บปวดหัวใจ เสียใจ ผิดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาเสียใจ คุณเองก็เสียใจ ต่างคนต่างมีบาดแผลในความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เวลามืดๆค่ำๆ เขาอาจจะ นั่งมองดูดวงจันทร์นะคะ อาจจะไปฟังเพลงได้นะคะ ดวงจันทร์นะคะ คืออาจจะนั่งคิดถึงคุณอยู่อย่างเหงาๆตามภาพนี้ได้เลยนะคะ เขาอยากจะให้มีช่วงเวลาที่ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ระหว่างคุณกับเขานะคะ Ten of Cups อยากจะเจอคุณ อยากจะจับมือ อยากจะมาเคลียร์ความรู้สึกกับคุณนะคะ เขาอยากจะให้คุณได้ ลืมเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ให้เรียนรู้สิ่ง ที่มันผ่านมาให้เป็นบทเรียน เพื่อมา ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ในความรู้สึกของเขา ดู Angel Answer กันนะคะ A year from now. ทัด ไพ่บอกว่านะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ลองนั่งสมาธินะคะ หาคำตอบภายในจิตใจของคุณนะคะ ให้ถามใจตัวเองนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไง ต้องการสิ่งไหนนะคะ ในความรู้สึกฟังเสียงสัญชาตญาณภายในหัวใจของคุณนะคะ ภายใน1ปีหลังจากนี้ไปนะคะ คุณก็จะได้รับคำตอบนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ